I was said could, could, could be us.
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆรักไทยที่รักกันทุกคนทุกท่านเลยนะผมนะก็ในวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะผมวันนี้เอ่อผมจะมาทำการนะผมแจกโค้ดนะผมนะอ่าที่ผมเคยบอกไปใน stream นะผมว่าเดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดนะผมทำคลิปแจกให้เด้อก็วันนี้ก่อนที่เราจะไปดูกันนะผมนะว่ามันเป็นโค้ดอะไรนะผมเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมแรกก่อนเลยนะฮะกิจกรรมเข้ามาใหม่เลยนะคือกิจกรรมอยู่ไหนวะนี่ร้านค้าแห่งความมืดตอนหมื่นองศาลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นี้ผมได้เข้าไปแล้วนะผมนะแล้วก็ทำการสุ่มมาแล้วนะผมนะซึ่งผมได้ลดแค่หนึ่งร้อยเอ้ยได้ลดแค่เก้า หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะผมได้ลดแค่หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะผมสำหรับผมมันไม่ค่อยคุ้มก็เลยว่าไม่เอาดีกว่านะผมเพราะว่าถ้าได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันจะคุ้มกว่านี้เนาะแต่นี้ผมได้แค่หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มันมันไม่ค่อยคุ้มนะผมซึ่งบาง ไอ ดี ใครแบบที่ได้แบบลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่โคตรจะดีเลยนะที่แบบเป็น ไอ ดี ที่เติมเยอะๆแล้วได้ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่โคตรจะดีเลยนะผมนะเออแต่ของผมแบบได้แค่หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไงมันก็แบบไม่ค่อยคุ้มก็เลยว่าไม่เอาดีกว่านะผมมันแพงไปนะผมต่อไปนะผมก็จะเป็นกิจกรรมอ่าคิวหลอยสอยโทเค็นนะผมอ่าก็คือทำการยิงให้ครบสามสิบคิวนะผมครบสามสิบคิวก็จะได้เป็นทางด้านของโทเค็น Hyper Triangle นะครับผมอ่าก็ได้ไปถ้าถึงสามสิบคิวเนาะก็จะได้ไปทั้งหมดประมาณหกสิบอันเนาะประมาณหกสิบอันนะครับผมนะแล้วก็จะมีเป็นทางด้านของมันจริงๆอ่ะมันมีทางด้านของอ่าหน้าเป็นหน้าที่เขาแจกมาใหม่นะผมเดี๋ยวต้องเอาหน้ากากออกก่อนนะผมมันคือหน้าอันนี้นั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องเอาหน้ากากออกนะคนดูอ่าที่ผมก็ใส่อยู่นะแต่ว่าเนี่ยจะเป็นไทยนะผมเป็นหน้าเนาะไทยซ่อนหมวกด้วยนะคนดูเป็นลายที่ซ่อนหมวกด้วยนะผมเป็นลายธงชาติไทยนะผมซึ่งก็ถามว่าดีไหมผมว่ามันก็ดีนะแจกฟรีนะผมเออก็ก็สวยอยู่นะผมต่อไปนะผมนะก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมเอ่อ Free Fire Continental ใช่ปะอ่านผิดขออภัยเด้อ Free Fire Continental Series นะผมหรือ เอฟ เอฟ ซี เอส นะผมอันนี้คือเช็คอินหน้ากิจกรรมเพื่อรับของรางวัลนะผมอ่าอันนี้เหลือเวลาเก้าวันนะผมแลกของรางวัลก็คืออันนี้คืออะไรลูกบาศก์พลังงานฟื้นฟูพลังอ๋ออ๋อนี่มีสุ่มได้ของแต่ว่าก็ไม่ได้ถาวรเด้อก็ได้เป็นเช่ามานะผมเอ่อเดี๋ยวเราลองสิว่าทำไงลองสักอันสิอ๋อคือเราต้องใช้ประมาณเก้าสิบอันใช่ไหมถึงจะได้ถาวรพวกนี้น่าจะใช่นะคุณดูอันเดี๋ยวเราลองไปอันแรกเหมือนเป็นการสุ่มเนาะคุณดูใช่ปะเหมือนเป็นการสุ่มเนาะอ่ะไปอีกไม่ได้ไปอีกก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้อะไรนะผมว่ารับอะไรวะอ๋อ ก็เหมือนแบบเอ่อสุ่มไปสุ่มไปให้หมดนะผมอ่านี่ได้มาอีกเมืองละอ่าได้บอร์ดมาก็แสดงว่าเดี๋ยวถ้าถึงเก้าสิบก็น่าจะได้เป็นทางด้านของชุด Hyper Amber ใช่ไหมน่าจะใช่นะผมก็คือเหมือนแบบรวบรวมลูกบาศก์ไอโทเค็นอันนี้มาสุ่มเนาะเหมือนเหมือนมากดแบบกดใช้นะผมนะแล้วก็จะได้รับอ่าของเนาะเออก็เชียร์ทีมโปรดนะผมเชียร์ทีมโปรดอันนี้นะผมก็เหมือนแบบอ่ายังไงอะเลือกทีมที่เราชอบนะผมมาหนึ่งทีมนะหรือไม่แน่ใจนะผมน่าจะใช่เนาะเออเนี่ยก็ประมาณนี้อ่าแล้วก็อันนี้ก็คือทำนายเนาะว่าทีมไหนจะได้แชมป์ Free Fire Continental Series ไปปีสองพันยี่สิบนี้เนาะก็จะมีให้ทายถึงหกวันเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมนะเออก็น่าจะใช่แหละนะครับผมทายถูกก็รับไปเลยแล้วผมแต่ไม่แน่ใจว่ารับอะไรเนาะแล้วก็อันนี้ดู อ่าเกี่ยวกับถ่ายทอดสดการแข่งขันรับของรางวัลนะผมถึงสิบห้านาทีนี้ก็ได้รับเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะผมแล้วก็ where war in อ๋ออันนี้คือไปแล้วนะผมก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ก็ไม่น่าจะมีกิจกรรมอะไรอะไรใหม่แล้วเนาะก็ถ้ามีก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่มันมีดราม่าอยู่ตอนนี้คือของที่เป็นดราม่าก็เป็นทางด้านของเนี่ยเสื้อไอเนี่ยนะผมมันคือเสื้อ เอซุสที่เอามาขายใหม่นั่นเองนะผม Sport Jacket นะผมอ่า Sport Jacket ที่เปลี่ยนชื่อเป็นแจ็คเก็ต Smart Blue นะครับผมอ่าซ่อนเกาะด้วยนะผมจริงๆมันก็คือเสื้อ เอซุสนั่นแหละแต่ว่าเปลี่ยนชื่อเฉยๆนะผมซึ่งทาง จี เอ็ม ก็ได้บอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะอ่ะก็เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะผมว่าโค้ดที่ผมจะมาแจกมันเป็นโค้ดอะไรไปกันเลยอ่ะเมื่อเรามาถึงหน้านี้แล้วทุกคนเข้ามาถึงหน้านี้โค้ดเสร็จปุ๊บเราก็เลื่อนลงมานะผมแล้วก็ทำการดู ยู ไอ ดี ของเราให้ดีนะผมว่าใช่ของเราหรือเปล่านะผมถ้าใช่ก็กดใช้งานรหัสไปอ่ะรหัสนี้เลยนะผมนะ บี ที หก ซี ที คิว เจ จี ที อาร์ ที เอ็น เจ เจ็ด เอ็ก เอ็กซ์ นะผมใช้งานรหัสไปกดตกลงไปนี่นะผมแสดงความยินดีด้วยการส่งไอเทมเรียบร้อยแล้วนะผมนะก็คือ Creator Gun Box นั่นแหละนะผมอ่ะก็เป็นไงกันบ้างนะผมสำหรับโค้ดที่ผมเอามาแจกเนาะก็ประมาณนี้นะผมนะก็จะเป็นทางด้านของโค้ด Free Fire Creator เหมือนเดิมนะผมอ่ะก็สำหรับใครนะผมนะที่ชอบคลิปนี้นะผมก็กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยเด้อกดกระดิ่งให้ด้วยนะผมนะอ่าก็วันนี้อาจจะไม่ได้ stream นะเพราะว่ามาทำคลิปแทนนะผมอ่าก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมนะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ผมด้วยนะผมนะสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้สวัสดีครับ